โรคประสาทในยุคทุนนิยม เมื่อความสำเร็จแลกมาด้วยสุขภาพจิต คุณเคยเครียด หมดไฟ หรือเป็นมากกว่านั้นบ้างไหมคะ ลองมองไปรอบๆ เรากำลังอยู่ในยุคที่ทุกอย่างหมุนเร็วขึ้น ต้องทำงานแข่งกับเวลา ต้องประสบความสำเร็จให้ไว ต้องโพสต์ชีวิตดีๆลงในโซเชียล แล้วผลลัพธ์คืออะไรคะ ความเครียดสะสม ความรู้สึกว่างเปล่า และปัญหาสุขภาพจิตที่แอบแฝงมาโดยไม่รู้ตัว
ทุนนิยม และสุขภาพจิต ในโลกยุคปัจจุบัน ระบบทุนนิยมส่งเสริมแนวคิดที่ให้ความสำคัญกับ productivity หรือประสิทธิภาพในการทำงานมากกว่าคุณค่าภายในของตัวบุคคล การที่ต้องทำงานหนัก ทำอะไรให้ได้มากขึ้น และสร้างผลลัพธ์อยู่เสมอ กลายเป็นมาตรฐานของความสำเร็จ ซึ่งนำไปสู่พฤติกรรมการใช้ชีวิตที่เน้นความยุ่งเหยิงตลอดเวลา จนหลายคนรู้สึกกดดัน และส่งผลกระทบต่อสุขภาพจิตโดยไม่รู้ตัว ผลกระทบต่อสุขภาพจิต Hustle Culture ทำให้การทำงานหนักเกินขีดจำกัดกลายเป็นเรื่องปกติ Social Comparison ผ่านโซเชียลมีเดียทำให้เกิดการเปรียบเทียบและรู้สึกว่าตนเองยังไม่ดีพอ Work-Life Imbalance เพราะเส้นแบ่งระหว่างงานและชีวิตส่วนตัวเลือนลาง ความสุขที่หาซื้อไม่ได้ ในยุคทุนนิยมและโซเชียลมีเดีย เรามักแสวงหาความสุขจากสิ่งที่ซื้อได้ เช่น ช้อปปิ้งหรือเที่ยวหรู จนลืมถามตัวเองว่าแท้จริงแล้วความสุขที่ยั่งยืนนั้นคืออะไร หรือมันสามารถซื้อได้จริงๆหรือเปล่า การไล่ตามวัตถุทำให้เรากลายเป็นผู้บริโภคมากกว่าคนที่เป็นความสุขจากภายใน การเปรียบเทียบกับคนอื่นบนโซเชียลยิ่งทำให้เรารู้สึกไม่พอใจ และละเลยการสร้างความสัมพันธ์ที่แท้จริง ระบบเศรษฐกิจจึงทำให้เราเน้นการมีมากกว่าการเป็น ซึ่งอาจไม่ได้นำไปสู่ความสุขที่แท้จริง ตัวอย่างความสุขที่หาซื้อไม่ได้ 1. ความสัมพันธ์ที่แท้จริง เงินซื้อของขวัญแพงๆได้ แต่ซื้อความจริงใจจากใครไม่ได้ ยกตัวอย่าง มิตรภาพดีๆ คนที่อยู่ข้างเราในวันที่เราล้ม ไม่ใช่แค่วันที่เราประสบความสำเร็จ ครอบครัวที่เข้าใจเรา ต่อให้เรามีเงินมากแค่ไหน แต่ถ้ากลับบ้านแล้วไม่มีใครรออยู่ มันก็ไม่อบอุ่นอยู่ดี 2. ความสงบภายในใจ ซื้อบ้านหลังใหญ่ได้ แต่ซื้อความรู้สึกที่อยู่แล้วสบายใจไม่ได้ ยกตัวอย่าง การอยู่กับตัวเองแล้วไม่รู้สึกโดดเดี่ยว คนบางคนมีทุกอย่าง แต่ยังรู้สึกว่างเปล่า เพราะพวกเขาไม่เคยพอใจกับตัวเอง ความสุขจากสิ่งเล็กๆ แสงแดดยามเช้า กลิ่นกาแฟ หนังสือดีๆสักเล่ม หรือการได้นั่งเงียบๆ แล้วไม่ต้องรีบไปไหน 3. ความภูมิใจจากการพัฒนาตัวเอง เงินซื้อคอร์สเรียนแพงๆได้ แต่ซื้อความพยายามไม่ได้ ยกตัวอย่าง การเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ความรู้ที่ได้มาด้วยตัวเอง มันมีคุณค่าแค่จ่ายเงินให้คนอื่นสอน ความอดทนและวินัย คนที่ประสบความสำเร็จจริงๆ มักไม่ได้มาจากเงินล้วนๆ แต่มาจากความพยายามของตัวเอง ผลกระทบของโรคประสาทในยุคเสรีทุนนิยมใหม่ 1. ระดับบุคคล เบิร์นเอาท์และภาวะหมดไฟจากการทำงานหนัก วิตกกังวลและซึมเศร้าเนื่องจากความไม่มั่นคงทางเศรษฐกิจ ปัญหาสุขภาพจากความเครียด เช่น โรคหัวใจและนอนไม่หลับ 2. ระดับสังคม ความโดดเดี่ยวและการขาดชุมชน ความรุนแรงในครอบครัว และปัญหาทางสังคมจากความเครียด การเปรียบเทียบชีวิตผ่านโซเชียลมีเดียทำให้รู้สึกไร้ค่า 3. ระดับเศรษฐกิจ ตลาดสุขภาพจิตที่กลายเป็นธุรกิจ แรงงานถูกเอารัดเอาเปรียบและขาดการคุ้มครอง สุขภาพจิตในที่ทำงานถูกละเลย
แล้วทางออกคืออะไรคะ หยุดพักบ้าง ไม่ต้องยุ่งตลอดเวลาก็ได้ ชีวิตที่ดีไม่ใช่แค่การทำงานหนัก เชื่อมต่อกับผู้คนจริงๆ สนใจความรู้สึกของตัวเองและคนรอบข้างมากกว่าหน้าจอ ตั้งคำถามกับตัวเองว่า เราใช้ชีวิตตามมาตรฐานที่คนอื่นกำหนด หรือสิ่งที่เราต้องการจริงๆกันแน่
ทางออกเพิ่มเติมเพื่อลดผลกระทบของระบบประสาทยุคทุนนิยม Reframe Mindset ปรับมุมมองจากฉันต้องทำให้มากขึ้นเป็นฉันทำดีที่สุดแล้ว Work Life Integration จัดสมดุลชีวิตการทำงานแบบยืดหยุ่น ไม่ใช่แค่ Work Life Balance ที่แยกขาด Mindful Consumption ลดการไล่ล่าทางวัตถุ หันมาหาคุณค่าภายในและความสัมพันธ์ที่แท้จริง Therapy and Self-Compassion ขอความช่วยเหลือเมื่อรู้สึกไม่ไหว และให้อภัยตัวเองเมื่อไม่สมบูรณ์แบบ
คุณเคยรู้สึกแบบนี้บ้างไหมคะ แล้วคุณรับมือกับมันอย่างไร มาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังกันได้นะคะ